เฮ้ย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  นี่ไปไหนกันครับ ไปไหนกันครับ เฮ้ยหยุดเห่าดิ ดอมเพื่อนมึง5 4 3 2 1 action เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพบกับพวกเราขี้เปียกหมาอีกแล้วครับ
ครับผม
วันนี้เป็นรายการเต้นลูกเสือ EP ที่อะไรละ
3แล้ว
3เนาะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางเต็นท์หน้าฝนให้ดู
ลำบากทริปของจริงวันนี้
เราจะไปกางเต็นท์หน้าฝนให้ดูก็คือเจอกันที่บ้านมึง
บ้านกูบ้านผมอะบ้านผม
ผมก็มาถึงในเวลา 10:30 ที่เหลือกำลังตามมา
เดี๋ยวไป ชมกันบรรยากาศที่เราแคมปิ้งกัน
Let's go
Let's go Let's go
เฮียอย่าเยี่ยวล้อกูนะ โค้ดมามึงอะจะอีกรอบเหรอเยี่ยวไปยัง <laughs> เช็ดให้กูเลย ฝนมาแล้ว เฮ้ยฝนมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาวัวไปตัวนึงครับไปทำเนื้อวอกิวเนื้ออะไรนะ <laughs> เนื้อวอกิว เด็กบกรถนะครับ <laughs> อันนี้ไปขอตังค์แหละเด็กบกรถ
ครับ ค่าจอด20ครับพี่
ตัวช่วย
กี่คันวะเนี่ย คันละ20เก็บไปโฟสคัน20เก็บไปเก็บไปคัน20นี่คือความวุ่นวาย <laughs> ความวุ่นวายในระดับหนึ่งแหละเออเออเออ เออ
นี่คู่คิวขมวดแห่งปีครับ โอ้ยไม่ลงมาช่วยกูเลยแม่ แม่มาแม่มาอ่ะแม่มา
ไข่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 
ใคร
โอ้ยแล้วเก็บตังค์ไว้ไหมตังค์ลงมาให้กูอะ
กระจกแทบแตก
ลงมาช่วยกันหน่อยดิ
เราลูกเสือของไทย เก่งยังไงก็มีมาตั้งแต่โบราณ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สุขสมใจแคมปิ้งนะครับที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับอำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับ เรามาจำนวนกี่คนนะ กี่คน
100 คน 25 คนค่ะ
คือทางที่นี่ก็บรรยากาศดีครับคือ
มีฝนตกปล่อยๆนิดนึงเนาะ
มีฝนตกนิดนึงแล้วก็ นี่คือบรรยากาศข้างหลังนี่เป็นไง นะ เรื่องสัญญาณโทรศัพท์ก็อาจจะไม่มีAIS รอดครับที่เหลือตายทางที่พักคือมี Wi-Fi ให้ครับ อันนี้เดี๋ยว เราคือเลือกจุดกางเต็นท์กัน
Wi-Fi อะไรอ่ะ
พวก นี่คู่นอนผมนะ นี่คู่นอนผม
แต่เราต้องการแค่ความรักจากเนตรนารี เรามาเพลไรซึ่งมีสตรีเรียนมาหลายปีฉันยังไม่มีวาสนา แต่พวกเรามาเข้าค่ายด้วยกันสักคราเพื่อจะได้มาพบรักกับเนตรนารี
เดี๋ยวมาดูฝีมือผมกลางไฟชีตนะ คนเดียวครั้งแรกไฟชีตไทยเขาดีจริง ของเขาดีจริงนะครับไฟชีตไทยไม่ได้โฆษณานะแต่ของดีจริง
เป็นอะไรพูดคนเดียว
เป็นคนตัด
ครับพี่
เดี๋ยวไปใส่ภูวิลล่าเต็นท์ได้ผม อยากเป็นแบบ มากางเต็นท์แต่ feel พูลวิลล่า
ได้
แต่นาฬิการวมพลกันที่หน้าเสาธงพวกเรายืนตรงพร้อมเรียงเคารพธงชาติ9 นาฬิกาสวนสนามได้พบประสบการณ์พอเธอหันมายิ้มฉันเราเดินผ่านไป ตกตอนกลางคืนร้องเพลงเล่นรับกองไฟเหตุการณ์พาไปให้ฉันได้พบกับเธอ ไอ้สโลเวอร์ไม่
หวยปากกูไม่แดกแล้วไอเวน
สรุปนะครับว่าเรามาถึงกี่โมงอะไรยังไง
ถึงนี้ประมาณบ่ายโมงก็มีฝนตกปล่อยๆนิดนึงเนาะอากาศค่อนข้างอะอบอ้าวนิดนึงครับก็บรรยากาศโดยรวมดีมากครับที่นี่เขาคิดเป็นหัวเนาะ หัวละ150นะครับวันนี้วันศุกร์เสาร์ ส่วนวันธรรมดาผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาเดียวกันป่ะนะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ไม่รู้
ไอ้แม็กจะช็อตมุกกูดิเฮีย
ตกนะครับนี่คือความวุ่นวายของฝนตกอะ ไอ้พายุเข้า ไอ้พายุเข้า เป็นไงบอกให้ไปไหน
มายุ เป็นไงไป
เฮ้ยพายุเข้าเฮ้ย
เฮ้ย พายุเข้าเฮ้ย
นี่ครับโหวุ่นวายกันนะดูน้ำเข้าเต็นท์เพื่อนบ้างไอ้แฟมแม่งกางเต็นท์ไม่ตีสมอไม่ตอกสมอ
ก็ลืมปักอะ
ไอ้แป๊บไปแล้ว
ไอ้
บุ้ง
ไม่เห็นเลย
มาพามันอยู่นู่นเลย
ต้องมึงหนังคนเดียวกินเขาคนเดียว
คนเดียวเธอคือนางฟ้า ในใจเธอ
ลุงที่โกหก
เธอคือนางฟ้า ไม่ได้
ถึงหลบ
จะหนีไหม เธออยู่ที่ไหน ชาตินี้ไม่ใส่เธอ จับ ก็เข้าใจ เอา
ไอ้ยังเหมือนจริง
เหมือนแดงแล้ว สาวเจ้าไอ้ทอง รังไง
โอ้ยแดงเลยสำเนียงคุณลูกกอล์ฟไปสัตว์เอาภาษาอังกฤษ
รักนะ หัวใจ ไม่แต่เธอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนแล้วครับ
ทำครั้งแรกเหรอวันนี้
พูดเสียงดังไม่ได้นะ
เสียงดังไม่ได้ตัวข้างหลังดังแล้วขำแบบขำรุนโลกไปเลย
สำหรับคืนนี้
อีกรอบอีกรอบ
สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ก็คือไม่ได้ยินแล้วเสียงแม็กกบหมดเลย
ราตรีสวัสดิ์ครับ
นี่มึงได้บ้างเหมือน
20 โลอะครับ
20 โลเยื่อใช่ป่ะ
น้ำอะ
ทำไมไม่เคยเห็นเนาะ เป็นฟันลำธารฟิลกู๊ดไหมเต้ย
ตอนนี้ก็ เวลาบ่ายโมงนะครับเมื่อเช้าตื่นมาไม่มี footage เลย
เออไอ้เหี้ยมึงลืมถ่าย
ลืมถ่าย footage ไปเมื่อเช้าวันนี้เราก็ยังปักหลักอยู่ที่เดิมนะครับเพราะเพื่อนไป survey แฮ่ survey แฮ่ถูกแล้ว
พอร้อยมาหน่อยวิว
น่าจะมีที่นี่นะครับ เงียบแล้วก็เป็นส่วนตัวดีครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไปละ โอเค let's go
เนี่ยท่าอะไรเด็กช่างอ่ะเนี่ยจริงๆเออเออ เออวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
เพิ่งมา
เนี่ยเพื่อนกู
มึง
มึงจะหนีไหม ไอ้เจ้าเบง พอ พาเพื่อนมาลงมาเล่นน้ำกันนะครับ ก็บรรยากาศดีครับเย็นแล้วตอนนี้ ฟ้า
ไปเลย
ไอ้เหี้ย
มาถึงเรนาเรียใครใครก็พูดว่าเราไม่ลุกมาป่าไม่มีปัญญาจะ รักใคร แต่หากตัวเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้ฉันอยากผูกเงินเป็นรูปหัวใจให้กับเธอที่รักกันนอนฉันอยากให้เธอมาเป็นแม่พร้อมแนบกาย 1 2 1 2 3 4ลูกเสือเขาจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาให้บอกรักกันนะมือขวาให้บอกรักกันส่งยิ้มให้กันขอเบอร์ขอเบอร์
กินหมูกระทะ
วันนี้
ชุดเท่าไหร่วะไป
หมูกระทะก็
ชุดละ
300นะครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวขอรอดูว่าจะได้เยอะหรือว่าอร่อยไหมหนาว
หนาวหรือเจ็บไข้เหี้ยมันรัด
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาดินเนอร์มื้อเย็นแล้วครับที่บอกไว้ก็ชุดละ300นะครับก็เขาจัดมาดีมากเลยนะเขาใส่กล่องมามีชามมีช้อนมีตะเกียบมาให้
ตกตอนกลางคืนร้องเพลงเล่นรับกองไฟเหตุการณ์พาไปให้ฉันได้พบกับเธอ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
กินมา
อะไรนะ
แดกอ่ะ
กินมา
มันแต่มันชอบโทรศัพท์ถ่าย กินซิ่งเลยนะนัท กินซิ่งเลยนะ
แต่อีนี่ขายซิ่งนมแพะ แต่ที่มึงใช้อะนมกู
เออ
มึงทำทรงอีกแล้วอะเพื่อนก็นั่งงงมึงทำอะไร
ขอร้องว่านะ
พายุเข้าอีกแล้ว พายุเข้าอีกแล้ว
รีวิวทริปนี้เนี่ยครับ
สนุกครับสนุก
เอาเช้านี้ก่อนก็ได้
เช้านี้สนุกเป็นไงครับ
เป็นไง
แต่ผมเอาอยู่
ฝนตกตั้งแต่2-3 ทุ่มฝนตก เมื่อตอนตี 5แม่งลมแรงด้วย
และหมดยังเก็บไม่ได้ของ น้ำท่วมด้วยทางกลับบ้าน
จะออกได้เปล่าก็ไม่รู้
แล้วถามกูแบบนี้กูนอนอยู่บนหลังโปรตีนเนี่ย นอนแล้วเหรอหลับได้แน่
ครับตอนนี้ก็เก็บของเสร็จกันเรียบร้อยหมดแล้วครับ แต่เนื่องจากฝนตกหนักมากนะครับ ทางเข้ามันน้ำท่วมพี่ที่เจ้าของแคมป์ก็บอกว่ายังไม่ต้องกลับยังกลับไม่ได้ครับ ก็ต้องรอให้น้ำลดก่อน ส่วนทริปนี้ก็เที่ยว 3 วันเจอฝน 3 วันเลยก็เป็นบทเรียนไปว่าอย่าเที่ยวหน้าฝนนะครับ แต่ก็อากาศก็ดีนะอากาศดีป่ะ
ประสบการณ์ไป
ประสบการณ์ชีวิตนะครับ สายแคมป์
อยู่ในรถถามว่าสนุกไหมก็สนุก
อยู่ในรถ
มันเที่ยวอ่ะไปไหนอ่ะถ้ามีเพื่อนน่ะสนุกอยู่แล้วแหละ
ครับ footage ปิดท้ายแล้วกันบรรยากาศรวมๆครับ
ไอ้ฉันลงว่าไม่คิดเจอ เจอคืนนี้นั้นเพื่อฉันลงระเบิดที่นารี ใครใครก็พูดว่าเราเป็นลูกหมาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใคร เลยหากว่าเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้ฉันอยากผูกเล่นเป็นรูปหัวใจให้กับเธอนั้นเป็นตันอยากให้เธอมาเป็นแม่ครองแนบกาย ใครใครกล้าพูดว่าเราเป็นลูกหมาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใคร แต่หากว่าเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้จงรับกองไฟพวกเรายืนล้อมวง ยืนจับมือเธอร้อง
จะถ่ายครับจะถ่ายครับ